ซักประวัตินะครับ 2ก็ จะต้องทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับถ้าเกิดว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจของเราผิดปกตินะครับเราก็จะต้อง หมอที่ดูแลเขาก็จะช่วยวินิจฉัยให้ว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับแล้วส่วนในกรณีที่ทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจปกติแล้วเนี่ยแต่ยังมีอาการแน่นหน้าอกนะครับหมอเขาก็อาจจะต้องเจาะเลือดเพื่อดูว่ามีการตายของกล้ามเนื้อหัวใจหรือเปล่าส่วนในกรณีที่ บวกลบนะครับบวกลบในที่นี้หมายถึงว่าเดี๋ยว ก่อนที่จะมาหาหมอเนี่ยมีอาการเป็นแต่พอมาหาหมอแล้วหายขึ้นมาละทีนี้เนี่ยถ้าเกิดทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วมันปกติหมออาจจะต้องทำ วิธีอื่นเช่นอาจจะเอาไปวิ่งสายพานนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่าขณะที่วิ่งสายพานเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกหรือเปล่าหรือมีคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติหรือเปล่านะครับแล้วส่วนการวินิจฉัยขั้นสุดท้ายคือเป็นการวินิจฉัยที่จะได้คำตอบก็คือต้องไปฉีดสีดูเส้นเลือดหัวใจนะครับในกรณีนี้เนี่ยก็คือจะต้องมี สาเหตุแล้วก็จะต้องมีข้อมูลที่สำคัญที่พอที่เราจะบ่งบอกว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายแล้วก็การฉีดสีเนี่ยก็คือเป็นการวินิจฉัยขั้นตอนสุดท้ายนะครับของคนที่เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบครับผม
ยังไงก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้องนะคะ คุณหมอคะแล้วโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนี่ร้ายแรงไหมคะ แล้วร้ายแรงสักขนาดไหนคะ
เส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยร้ายแรงนะครับคือ ประมาณสักคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย 80% เนี่ยมักจะเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับแล้วก็ มันสำคัญในกรณีที่ว่า คนไข้ อาการเจ็บแน่นหน้าอกเนี่ย จะมาหาเราไม่เหมือนกันเช่นบางคนเจ็บแน่นสักพักหนึ่งก็เสียชีวิตได้หัวใจหยุดเต้นได้นะครับบางคนเจ็บแน่นแต่เจ็บนานประมาณ 10-20 นาทีเราค่อยมาหาเราอาจจะไม่มีกล้ามเนื้อหัวใจตายที่ กินบริเวณกว้างมากแต่ว่า พอมาถึงเราเนี่ยเราก็ยังพอที่จะวินิจฉัยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในคนไข้ที่กรณีที่ว่า เจ็บแน่นหน้าอกไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับการรักษาเราก็จะแตกต่างกัน ชั่วโมงแรกเนี่ย นับตั้งแต่ที่เป็นนะครับแล้วก็จนถึงโรงพยาบาลเนี่ยถ้าไม่เกิดเกิน3ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะมีการรักษาอาจจะใช้ยาก็ได้ใช้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับในกรณีที่ว่าอยู่ในโรงพยาบาลที่ ไม่สามารถมีทีมแพทย์ไม่สามารถมี ห้องสวนหัวใจนะครับหมอที่ดูแลอาจจะต้องพิจารณาให้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับส่วนในกรณีที่ ไปคนไข้ไปอยู่ณโรงพยาบาลที่ มีทีมแพทย์แล้วก็มีห้องสวนหัวใจนะครับก็จะสามารถที่จะสวนหัวใจ ต่อได้เลยนะครับเพราะว่า จะช่วยคนไข้ได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นครับผม
คุณผู้ชมคะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนี่ร้ายแรงมากๆเลยนะคะช่วงหน้านะคะเราจะมาดูวิธีการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองและคนรอบข้างนะคะให้ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบกันนะคะพักสักครู่ค่ะ
อโรคาไลฟ์อโรคาไลฟ์
กลับมาอยู่กับแนนในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมคะปัจจุบันเนี่ยคนเราให้ความสนใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะแต่ก็มีหลายคนค่ะที่ไม่กล้าไปตรวจสุขภาพไม่กล้าไปโรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นรายการอโรคาไลฟ์นะคะก็จะมาบอกถึงวิธีการดูแลและป้องกันตัวเองจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยนะคะและคุณหมอก็ยังอยู่กับเรานะคะเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันต่อเลยค่ะ มีคำถามที่ถามกันมากมายเลยนะคะว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมคะคุณหมอ
โรคเส้นเลือดหัวใจตีบไม่สามารถรักษาให้หายได้นะครับ บางคนเนี่ยเขาคิดว่าเราเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบแล้วแต่ว่ารักษาไปแล้วดีขึ้นแล้วอาการดีขึ้นแล้วแต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้มาโรงพยาบาลเพราะว่าคิดว่าดีขึ้นแล้วแล้วก็หยุดยาเองนะครับโรคหัวใจตีบที่รักษาไปแล้วเนี่ย สามารถกลับมาตีบได้ซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเรารักษาไปแล้วดีขึ้นแล้วแล้วละเลยในการปฏิบัติตัวนะครับนะก็คือ1ต้องทานยาให้ครบนะครับ2ปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ อะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่างๆก็พยายามดูแลตัวเองนะครับเช่นความดันโลหิตสูงไขมันเบาหวานนะครับทุกอย่างต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถึงจะช่วยประคับประคองแล้วทำให้เรา มีหัวใจที่ดีต่อไปได้อีกนะครับ
รักษาได้นะคะแต่ว่าสามารถกลับมาเกิดขึ้นใหม่ได้อีกค่ะเพราะฉะนั้นเราควรจะหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองอยู่เสมอนะคะคุณหมอคะและสำหรับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยมีข้อห้ามหรือข้อบังคับอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
คนที่เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ จริงๆแล้ว ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยก็ ในช่วงแรกหลังจากที่เราเป็นโรคหัวใจตีบเนี่ยหนึ่งต้องแน่นอนนะครับ ออกกำลังกายแต่ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับไม่ควรที่จะออกกำลังกายหักโหมเกินไป ในระยะแรกๆนะครับถ้าเกิดว่าอาการเจ็บแน่นหน้าอกเนี่ยมันดีขึ้นแล้วหายแล้วเนี่ย กิจวัตรประจำวันของเราคือ1ในระยะสัปดาห์แรกๆก็เดินรอบเตียงเดินรอบบ้านห้ามขึ้นชั้น2ห้ามทำงานหนักห้ามยกของในกรณีที่ว่า เวลามาหาหมอทุกครั้งเนี่ยหมอก็จะดูว่าชีพจรเป็นไงความดันเป็นยังไงยังมีอาการแน่นหน้าอกอยู่หรือเปล่าขณะที่เราทำชีวิตประจำวันของเราถ้าเกิดว่าสมมติไม่มีอาการแน่นหน้าอกแล้วเราก็ค่อยๆปรับตัวนะครับเขาเรียกว่าปรับตัวแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ย มาเขาเรียกว่าทำกายภาพหัวใจนะครับก็คือจะมีการนัดมาติดตามอาการดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับซึ่งจะ เป็นผลดีต่อหัวใจนะครับ
ใครที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยไม่ควรจะทำงานหนักยกของหนักและควรจะไปพบแพทย์เป็นประจำสม่ำเสมอด้วยนะคะคุณหมอคะเราจะมีวิธีการป้องกันตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบคะ
นะครับอย่างน้อยเนี่ยคนไข้ที่ จะป้องกันเนี่ยหนึ่ง อย่างที่บอกไปนะครับเป็นสาเหตุข้างต้นก็คือว่า ผู้ชายอายุถึงไหมอายุ45ไหมผู้หญิงอายุ55ไหมแล้วก็หรือว่ามีประวัติครอบครัวหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีประวัติตามที่ ผมพูดมานะครับเราก็ควรที่จะต้องหมั่นเช็คสุขภาพร่างกายประจำปีนะครับปีละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับตรวจว่าความดันว่า1อยู่ในเกณฑ์ปกติไหมเกิน140 90 หรือเปล่านะครับส่วนไขมันนะครับ จะมีไขมันตัวดีกับไขมันตัวไม่ดีกับคอเลสเตอรอลนะครับนะหรือไตรกลีเซอไรด์นะครับ ส่วนมากก็จะต้องดูที่ไขมันตัวไม่ดีนะครับเพราะไขมันตัวไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดสูงเกินไปก็จะเป็น แหล่งที่ทำให้เกิดโรคได้นะครับเช่นถ้าเกิด LDL นะครับที่เขาเรียกว่าไขมันตัวไม่ดี LDL เกิน100เนี่ยในคนไข้ที่ เป็นเส้นเลือดหัวใจแล้วเนี่ยก็ควรที่จะต้องกินยาลดไขมันแล้วก็ต้องลดอาหาร จำพวกมันนะครับแต่ถ้าเกิดดีที่สุดก็คือต้อง LDL ต้องน้อยกว่า70นะครับ แล้วก็ เรื่องเบาหวานนะครับเบาหวานก็ควรที่จะต้องเช็คทุกครั้งที่มาพบแพทย์แล้วก็น้ำตาลสะสมเนี่ยไม่ควรจะเกิน 6.5 นะครับแล้วที่สำคัญนะครับที่ลืมกันไปก็คือว่าจะต้องออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยวันละ30 นาทีนะครับเป็น aerobic exercise ครับผม
ป้องกันไว้ดีกว่ามาแก้ไขทีหลังนะคะที่สำคัญค่ะจะต้องออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอด้วยนะคะและถ้าหากว่าเรามีเพื่อนญาติหรือว่าคนใกล้ชิดเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเราจะมีวิธีการดูแลคนเหล่านั้นอย่างไรบ้างคะ
ครับคือถ้าเกิดว่ามีคนในครอบครัวนะครับให้แรงจูงใจเขานะครับในการรักษานะครับให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ ต้องแนะนำนะครับต้องแนะนำเรื่องการทานยาเพราะคนไข้ส่วนมากมักจะลืมตัวนะครับแล้วก็อีกสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าญาติกับคนไข้บางทีก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับก็จะให้คนที่ดูแลใกล้ชิดแต่อาจจะไม่ใช่ญาตินะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ย ใครก็ตามนะครับที่ดูแลคนไข้เนี่ยผมว่า ควรที่จะเรียนรู้ในเบื้องต้นว่าเวลาคนไข้มีแน่นหน้าอกขึ้นมาต้องถามอาการว่าเป็นยังไงเป็นเหมือนเดิมไหมถ้าเกิดเป็นเหมือนเดิมรีบหายามาให้อยู่ใกล้มือตลอดนะครับ ยาอมใต้ลิ้นเนี่ยจะช่วยได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอมยาใต้ลิ้นแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมได้รับความรู้ในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะรวมถึงวิธีการดูแลแล้วก็ป้องกันผู้ป่วยโรคนี้ด้วยนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนายแพทย์สุรชัยตั้งโลหะสุวรรณและโรงพยาบาลนวมินทร์ 9เป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้ข้อมูลและความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้กันนะคะขอบคุณคุณหมอค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
แม้เวลามีค่าของเราก็หมดลงแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะสัปดาห์หน้าค่ะแนนจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกับโรคใกล้ตัวโรคอะไรอีกต้องติดตามให้ได้นะคะวันนี้แนนและรายการอโรคาไลฟ์ชีวิตนี้ไม่มีโรคต้องลาไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้นะคะสวัสดีค่ะ